คุณคิดว่าข้าวแกงจานนี้ราคาเท่าไหร่ ผิดทั้งหมดครับ จานนี้ สิบ บาท จริงๆครับ สิบ บาท จนปี หกห้า ก็ สิบ บาท ร้านป้าคนึงอยู่ที่วัดศรีสุทธาราม อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก และนี่คือเจ้าของตัวจริง ป้าคนึงวิจารัตน์
ราคาเดิมไหม
เดิมค่ะ
เท่าไหร่ครับ
สองอย่างก็สิบบาทอย่างเดียวสิบบาท
สองอย่าง
สองอย่างก็สิบบาท
สิบบาท
สี่สิบปีแล้วเนี่ยสี่สิบปี
สี่สิบปีแล้ว
สี่สิบปีนะวันพศนี้
อืม
ป้าคนึงเล่าให้ฟังว่าเริ่มขายข้าวแกงตั้งแต่จานละ สาม บาท ปรับมาเป็น ห้า บาท และ สิบ บาท ปัจจุบันตนเองก็ยังเป็นแม่ครัว โดยมีลูกชายและลูกสาวเป็นผู้ช่วย ขายหมด ป้าคนึงก็จะทยอยทำกับข้าวมาเติมตลอดทั้งวัน ป้าคนึงยืนยันหนักแน่นกับลูกค้าว่า แม้วัตถุดิบในการปรุงอาหารจะปรับราคาขึ้นทุกอย่างก็ไม่เป็นปัญหา วันนี้ไม่ได้คิดว่าจะกำไรมากหรือน้อย คิดว่าเป็นการทำบุญมากกว่า และเชื่อว่าผลบุญทำให้ตนเองผ่านพ้นจากช่วงวิกฤตของอาการป่วยต่างๆมาได้ ไม่มีหนี้สิน ไม่กังวล ไม่ทุกข์ มีแต่ความสุขที่ได้แบ่งปัน
ใจต้องเป็นผู้ให้ใจรัก คือร่างกายป้าแข็งแรง
อืม
ป้าอธิษฐานไว้เนาะคือว่าเดิมพันชีวิตสิบบาทเนี่ย จะบอกถ้าแม่ตายแล้วค่อยขึ้นราคากัน
กระทรวงพม.เห็นความตั้งใจและการเป็นผู้ให้ที่ทำมานานกว่า สี่สิบ ปี จึงขอมอบรางวัลผู้เสียสละเพื่อสังคมให้กับคุณป้าคนึงวิจารัตน์ครับ